ท้าด้โดนตีนะท้าด้โดนตีนะโดนตีรู้ไหมกัวไหมกัวกัวนะจะดื้อไหมดื้อใครดื้อใครดื้อใครดื้อที่ไหนใครดื้อพ่อถามว่าใครดื้อพ่อดื้อมากพอดื้อที่ไหนล่ะอันดาดื้อมากอันดาดื้อไหมอันดาดื้ออันดาดื้อ anh đã đưa mắt hai tuổi anh đã chuẩn ồ gia nuôi nha gia nuôi nha gia nuôi mình ồ anh đá hổm anh đá hổm uh -huh. đưa rồi đưa rồi đưa, đưa. đưa. มันไม่มีแล้วหอมอะไรมันได้มีอะไรหอมแล้วเต้ยก็ไม่มีอะไรหอมยังไงนะ่ะฮะมั่วอะไรดื้อม,มากอะ่ะฮะไม่ช่วยอ่ะไม,ไม่รู้ไหนวัน<อ> two three four five เลยวัน

อ่าย่ำภาษาอังกฤษวันวันจุจีอนมย์อะ่อนเลอ Răng ký ở mày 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 không? mà, không mà, ra mà, ra mà, này, mà, này mà. Là mà, mà làm anh ra, anh ra như này anh ra hả? anh ra bên mạ bên mạ tham ngày, bên này tham ngày, mạ khu ngày, tham nha đi, tham nha, tham nha đi, tham nha đi mạ khu ngày, tham nha đi khu ngày, tham nha đi khu ngày, ngồi na như á, này liền, mạ đắng hào đi, hào ัแก,กมาไแกแก,ก,กมา,มา <c oughs> เออทุกแกแม่งมาทุกวันเหลยไหมถ้าเราไมอยู่มันจะแอบเข้าลงหน้าต่างด้วยม,มันตกลากนะันนาสมงสมกำลังเหี่ยวแค่นี้แหละสอบมานิดนะเก่งๆนะคะ Anda aduh. Aduh. Kakak hah kami. Aduh. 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 Adu.